สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันค่ะ คลิปนี้แม่กำนันสิพามาเบิงไม้ตระกูลนางกวักเนาะค่ะ นางกวักช่วยเป็นไม้มงคลช่วยกวักเงินกวักทอง กวักโชค กวักลาภกวักสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรานะคะอันนี้นะคะ มาดูกันเลยว่านางกวักเขาจะ มีลักษณะเป็นเช่นไรบ้างและมีต้นไหนบ้างที่เขาเรียกว่านางกวักนะคะ อันนี้ มาดูต้นแรกเนาะ อ่ามื้อนี้แม่กำนันสิพาให้เบิ่งสองสองนางกวักเนาะค่ะ <laughs> สองนางกวักที่อ่าน่าสะสมน่าปลูกไว้เนาะค่ะ แล้วก็ ทุกคนทั่วไปนิยมปลูกเนาะค่ะ อันนี้คือกวักใบโพธิ์เนาะค่ะเนาะอันนี้คือต้นนางกวักเด้อค่ะเด้อนี่ อ่าเบิ่งก่อนเบิ่งต้นนางกวักกันก่อนเนาะอันนี้ต้นนางกวักของแม่กำนันเนาะค่ะเนาะนี่ ต้นนางกวักศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ต้นนางกวักเด้อจ้าต้นนี้เนาะเนี่ย ลักษณะนางกวักนี่รูปใบโพธิ์ รูปหัวใจใบ ปลายใบแหลมเนาะค่ะเนี่ยรูป กวักใบโพธิ์นะคะ มีสีเขียวนะคะ พื้นใบสีเขียว กระดูกใบเส้นใบสีเขียวเลยค่ะ สีเขียวทั้งหมดเลยบ่ด่างแหม่จ้าเพิ่นก็มีนางกวักด่างอยู่เด้ <laughs> ของแม่กำนันกับรุ่นด่างอยู่แต่กับบ่มีด่างเนาะอันนี้หน้าใบเขาเด้อค่ะเด้อนี่หน้าใบเนาะค่ะเด้ออันนี้หลังใบเป็นแบบนี้เนาะค่ะ นี่ อ่าถ้าเขาด่างขาวนี่งามเด้อค่ะงามแล้วก็มีราคาพร้อมเนาะอันนี้คือเขียวเนาะค่ะกวักเขียว กวักเขียว อ่าอันนี้คือกวักใบโพธิ์เนาะค่ะ อ่าถึงถึงสิบ่ด่างแต่ว่า ถึงสิเป็นกวักเขียวแต่แต่ความอ่าศักดิ์สิทธิ์ เขาก็ยังศักดิ์สิทธิ์คือเก่าเนาะค่ะ <laughs> ยังยังความศักดิ์สิทธิ์ยังความเป็นไม้มงคล มีความเป็นสิริมงคลคือเก่าอันนี้คือ ต้นนางกวักเด้อค่ะนี่ เป็นบ่ อ่าต้นนางกวัก การขยายพันธุ์โดยการแยกหนอเนาะค่ะ ขยายพันธุ์โดยโดยการแยกหน่อปลูกง่ายค่ะต้นนางกวักปลูกง่ายรักษาง่ายอันนี้ อันนี้มีแมงกินเมื่อคืนนี่เนาะนี่ มีมีบ่งเขียวแต่แม่กำนันท่านได้ตัดออกเถื่อ นี่ เบิ่งทุกมือก็ยังกินได้อยู่เนาะค่ะ <laughs> อันนี้อันนี้คือต้นเขากับสีเขียวเนาะค่ะก้านก้านใบ กาบใบสีเขียวทั้งเบิดเนาะค่ะ บ่ด่างบ่ด่าง <laughs> บ่ด่างเนาะค่ะปลูกได้ อ่า ปลูกในกระถางก็ได้ปลูกลงดินก็ได้เด้อค่ะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายสำหรับนางกวักเนาะค่ะเนาะเป็นไม้ อ่ามงคลยอดนิยม เป็นไม้มงคลที่ ผ่านไปผ่านมา อยู่นำร้านค้าอยู่นำหน้าบ้าน คนเฒ่าคนแก่คนโบราณโบราณมีทั้งหมดเกือบทุกบ้านเนาะค่ะ นี่คือต้นนางกวัก ต้นไม้ มงคลมหัศจรรย์ อ่ะนำร้านค้าก็เห็น เพิ่นปลูกกันหลายเนาะค่ะสำหรับต้นนี้ปลูกกันหลายหลายเนาะค่ะ ต้นนางกวัก อีกต้นหนึ่ง อ่าก็เอิ้นว่านางกวักคือกัน นี่เนาะค่ะ เห็นบ่อันนี้ อ่าลักษณะ นะ คือนางกวักเนาะค่ะเนาะดอกเขาเนาะอันนี้ต้นเดหลีเนาะค่ะ อ่าจริงๆก็คือต้นเดหลีและก็คือนาง อีกชื่อหนึ่งเพิ่นก็เอิ้นนางกวักเนาะต้นนางกวัก นางกวักนางฟ้าพุ่นเด้ <laughs> สำหรับต้นนี้เนาะก็นางกวักอันนี้เพิ่นก็เอิ้นนางกวักคือกันเนาะค่ะ นี่ เห็นบ่ อันนี้ก็นางกวักก็มีความสีเขียวเนาะ อันนี้ก็นางกวักเด้อค่ะ นี่อันนี้ก็นางกวักน่า นางกวักคือกันเนาะสองนางกวักมหาเสน่ห์นะคะ ในด้านของความเป็นมงคลของต้นนางกวัก เนาะก็ เป็นไม้มงคลเสริมโชคลาภ ช่วยกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภกวักสิ่งดีๆเข้ามา กวักลูกค้าเข้ามา ที่ตั้งไว้หน้าร้านหน้าบ้าน นะคะแล้วก็ ยังเป็นไม้ฟอกอากาศอีกได้ด้วยด้วยนะคะปลูกไว้ในห้องนอนก็ได้สำหรับเดดีนะคะสำหรับนางกวักต้นนี้ นี่ตั้งไว้ในห้องนอนก็ได้เด้อค่ะเด้อ อ่านางกวักต้นนี้เนาะค่ะ ใบเขาก็จะมีสีเขียว ย่างแบบนี้เนาะนี่ลักษณะใบเขานี่ ค่ะ อ่าเป็นไม้ฟอร์มก่อเป็นก่อมีนอนหน่อยนอก็หลายหลายเด้นี่ แตกนอง่ายแตกกอง่ายเลี้ยงง่ายเนาะค่ะสำหรับ อ่านางกวัก อ่าขยายพันธุ์โดยการแยกนอ ค่ะมีมีมีการใบนี่สีเขียวนี่ค่ะใบสีเขียวแล้ว ต้นสีเขียวเขียวทั้งเบิดเนาะค่ะเขียวงามขนาดเลย เนาะหลังใบเป็นแบบนี้เด้อค่ะ เห็นบ่เนาะหลังใบเป็นแบบนี้ อันนี้คือหลังใบนะคะ บ่เห็นเนาะ เป็นบางแสง ค่ะถ้าเห็นอ่า แต่ว่าเพิ่นสิเป็นดอกดีๆหรอกค่ะดอกเพิ่นสิเป็นตลอดปี ตามที่แม่กำนันเห็นต้นของแม่กำนันเนาะต้นใหญ่ๆอันนี้แยกมาเพิ่งแยกมาออกจากต้นแม่เขาเขาก็ยังมาแบบ แตกกอเร็วแตกกอเร็วแล้วก็เป็นดอกเร็วเห็นบ่ดอกดกพร้อมไหมดอกดกพร้อมมีหลายดอกพร้อมๆกันเนาะ เนี่ย มีแนวโน้มว่าก็จะนี่ออกมาอีกเนาะ ออกดอกมาอีกเรื่อยๆเนาะค่ะ เป็นเป็นดอกตลอดทั้งปีเนาะค่ะสำหรับนางกวักต้นนี้เนาะ อ่า เนี่ยค่ะสวยงามค่ะนอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นไม้ประดับที่สวยงามแถมยังเป็นไม้ฟอกอากาศที่ดีเยี่ยม ค่ะควรที่ควรคู่แก่การ อนุรักษ์รักษาและสะสมนะคะ สำหรับนางกวักต้นไม้มงคล ยอดนิยมของเรานะคะอันนี้ค่ะ เอามาให้ชมวันนี้สองต้นนะคะ สองนางกวักแต่ที่จริงๆแล้ว อ่า ก็แล้วแต่ ว่า เพิ่นสิเอิ้น ต่างต่างที่ต่างถิ่นเอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะ อันนี้ อ่า ในร้านขายต้นไม้เพิ่นเอิ้นต้นเดหลี <laughs> เพิ่นเอิ้นต้นเดหลีชื่อว่าต้นเดหลี แต่คนโบราณเพิ่นเอิ้นนางกวักเนาะ นางกวัก กวักนางฟ้าเนาะ อันนี้เพิ่นก็เอิ้นต้นนางกวัก แล้วแต่พื้นที่เนาะค่ะ พื้นที่อื่นๆก็อาจสิเอิ้นแตกต่างกันไป ใดๆแล้วก็คือต้นนางกวักนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> ใดๆแล้วเราก็เนี่ยเห็นไหมเขาก็มีรูปเหมือน คนกวักมือเลยเนาะ เหมือนรูปนางกวัก ทั่วไปเลยนะคะ สำหรับต้นนี้ อ่า นี้นะคะ ให้ดูชัดๆ สำหรับกวักใบโพ กวักใบโพต้นนี้ก็ ก็มีดอกเช่นกันนะคะ มีดอกเหมือนกัน แต่ว่าดอกเขาก็จะเป็นแบบตุ่มๆแบบคือจังดอกอโกนิมา ทั่วไปออกดอกคือกันเนาะค่ะ เมื่อต้นไม้ออกดอก คนโบราณผู้เฒ่าผู้แก่ อ่าท่านก็บอกว่าเราจะมีโชคลาภ ถ้าต้นไม้ออกดอกนะคะ อ่าก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับต้นไม้มงคลเนาะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ได้แล้วนี่ต้นนี้นี่หาดูได้เลยนะว่าเป็นต้นไม้ต้นนางกวักยอดนิยมจริงๆเพราะทุกบ้านทุกที่ ไปไหนๆที่ไหนๆก็เห็นนะคะ แต่บางที่เพื่อนก็อาจจะยุ่งไม่ค่อยได้ดูแลเนาะ อ่า ถ้าเราจะดูแลให้เขามีความเป็นมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับต้นไม้มงคลของเราเราก็ต้องคอย คอยหมั่นรักษาตัดใบที่แห้งใบที่เหลือง ใบที่แห้งเสียออกไปนะคะ เราก็จะเหลือแต่ความเขียวชอุ่มสดใส ความเป็นสิริมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่านั่นคือวิธีดูแลไม้มงคลที่ถูกต้องนะคะ คือการหมั่นดูแล ให้สวยงามอยู่เสมอนะคะ คลิปนี้หวังว่า อาจจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วนะ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ดูไม้มงคลแม่กำนัน มีอีกมากมายจะเอามาให้ชมนะคะ ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ